ผมมีรถกระบะแคปเตี้ยออโต้มาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับบอกเลยคันนี้อย่างสวยคุณผู้ชมจับจองกันให้ทันนะครับสภาพอย่างดีคัดเกรดให้แบบคุณภาพนะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 90,000 โลเท่านั้นนะครับและได้โฉมเป็นปี 2021 นะใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเบอร์หรั่งกันเข้ามาด่วนๆนะครับที่ 0986276862 นะครับบอกเลยว่าภายในนี่สวยๆเลี่ยมๆคุณผู้ชมนี่หน้าจอไปพร้อมนะครับหัวเกียร์เนี่ยใสกิ๊กเลยแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ครับผมใครชอบใครสนใจไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังตามหานะครับรถกระบะแคปเตี้ยออโต้คุณผู้ชมวันนี้ผมมีมาให้รับชม1คันนะบอกเลยคันนี้สภาพดีนะครับคัดเกรดให้แบบคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับแถมได้เป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับคันนี้ทำสปาล้างขัดเคลือบสีเรียบร้อยครบๆพร้อมขายและพร้อมส่งมอบสุดๆนะใครที่สนใจนะครับจับจองให้ทันนะครับผมบอกเลยว่างานดีมากๆสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว 2.4 NT นะครับปี 2021 คุณผู้ชมแล้วเลขไมล์นะครับวิ่งโอ้โหน้อยมากนะคันนี้วิ่งน้อยมากนะ วิ่งไปเพียง 90,000 โลเท่านั้นนะครับแล้วสีดูดิเล่นกับแสงได้อย่างดีเลยนะครับเล่นกับแสงอย่างดีเลย นี่เห็นไหม สีสวยเลยนะคุณผู้ชมสำหรับสีบรอนซ์เงินนะครับของ Toyota Revo โฉมนี้นะงานดีแน่นอนนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับสำหรับรถกระบะแคปนะวันนี้บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในสต็อกนะครับที่ยังเหลือว่างนะครับผมรีบจับรีบจองให้ทันและเพิ่งทำสปาเสร็จแบบใหม่แบบสดๆร้อนๆนะครับงานหล่อแน่นอนนะงานหล่อแน่นอนนะครับสงวนราคาขายเพียง 429,000 บาทครับผมได้เป็นตัว Z Edition นะครับปี 2021 ไปขับกันหล่อๆได้เลยสำหรับการเปลี่ยนโฉมของปี 2021 นะ โป่งล้อมีมาเรียบร้อยนะครับล้อแม็กได้อลลอยนะครับผมกรอบโคมไฟหน้าบอกเลยว่าใสสวยกระจังด้านหน้านี่เป็นโครเมียมนะตัดกับสีดำเป็น Piano Black ตาโลโก้โตโยต้าคมชัดนะครับผม กรอบโคมทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าใหม่กิ๊กนะครับ ในส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นอัลลอยนะครับยางนี่เป็น Bridgestone นะยางปี 2025 ครับผมคันนี้โอ้โหนะเอาไปใช้กันยาวๆได้เลยนะครับล้อแม็กนี่สวยกริปนะครับกระโหลกซุ้มล้อด้านในเนี่ยรอยบุบรอยรักยงรักยิ้มไม่มีนะครับแล้วหัวน็อตเนี่ยคมกริบทุกหัวเลย สวยมากนะครับ บังโคลนนะครับตาโลโก้ Hilux ชัดเจน ในส่วนของตัวตาโลโก้ Hilux ในส่วนตัวฝั่งประตูนะครับมีไปครบนะ นี่กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยตัวฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันที่จับสีดำนะครับตัวนี้สวยสดงดงามแน่นอนนะสวยสดงดงามแน่นอน ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับผมฝั่งตัวแคปเปิดประตูแคปเนาะไม่มีแกะเลยนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะครับ หัวน็อตคมกริบไม่ว่าจะด้านล่างหรือด้านบนตัวเบาะแคปสวยสดงดงามนะครับฝ้าด้านบนเนี่ยไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยตัวเบาะนี่สวยๆแน่นๆตึงๆเบาะผ้าแบบแท้เดิมโรงงานนะหัวน็อตนี่คมกริบไม่มีรอยแกะรอยไขคุณผู้ชมหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมๆเลย ในส่วนตัวคอนโซลนะครับแอร์แบ็กมีไปครบนะครับพวงมาลัยสวยนะตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ โซนเกียร์ทุกอย่างคมกริบนะหัวเกียร์ใสๆสภาพอย่างดีคุณผู้ชมคันนี้บอกเลยว่าคัดเกรดมาให้แล้ว คัดเกรดมาให้แล้วเลขไมล์วิ่งแค่ 90,000 เท่านั้นนะเอาไปใช้งานยาวๆเนี่ย ตอบโจทย์ 100% นะครับ ในส่วนตัวยางเนี่ย Bridgestone 4ล้อเลยและปี 2025 ทั้ง 4 ล้อนะบอกเลยว่าคุ้มมากล้อแม็กได้อลอยสภาพอย่างสวยนะครับ นี่เห็นมาสุดมาคมอีกหนึ่งคันนะกระโหลกซุ้มล้อด้านในสวยสดงดงามนะครับ ช่วงล่างนะสวยกริบหมดเลยหัวน็อตไม่มีแกะเลย โครงสร้างนะครับด้านล่างทุกอย่างนะคมกริบนะครับสนิมไม่มีเกาะนะ บางคนสวยตาโลโก้ไฮรักชัดเจนหมดนะคุณผู้ชมนะ ฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับกันชนด้านหลังเนี่ยสวยสดงดงามเลยรักยงรักยิ้มไม่มีให้เห็นนะครับตาโลโก้รีโวตาโลโก้ไฮรักนะครับทุกอย่างไปแบบครบๆนะครับคันนี้หล่อแน่ คันนี้หล่อแน่คุณผู้ชม หัวน็อตนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะครับไม่มีแกะแน่นอน 4L นะครับ 4R ไปก็ครบ หัวน็อตแต้มสีสีฟ้ามาครบหมดเลยรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงานนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ 4L 4R มาครบๆหัวน็อตคมกริบนะครับผมคันนี้เมคอาร์ตชัดเจนหมดนะ แม็กไลเนอร์สภาพสวยสมบูรณ์นะครับแม็กไลเนอร์นี่แบบใหม่ๆเลี่ยมๆเลย งานดีแน่นอนฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับ ในส่วนของตัว สีนะครับเหลี่ยมมุมทุกอย่างคมสวยและล้างขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยครบๆแล้วเหลือแค่สติกเกอร์นะครับตัวนี้ตอนเคลือบสีมันลอกนะคุณผู้ชม เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับในส่วนของตัวล้อแม็กได้อัลลอยสวยๆนะครับ นี่แม็กก็ขอบ16นะทั้ง4ล้อเลยคุณผู้ชมยางปี 2025 นะครับแล้วบางคนสวยกริบนะคัดทรงคัดซีช่วงล่างทุกอย่างดูดีมากๆเลขตัวถังชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานแน่นอน คันนี้บอกเลยว่าเอาไปใช้หล่อๆได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเท่นะคุณผู้ชม สำหรับภายในนี่สวยกริบครับผม เบาะแน่นๆเบาะตึงๆนะครับพวงมาลัยสวยตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนเลขไมล์วิ่ง 90,000 โลหน้าจอไปครบนะครับพร้อมทัชสกรีนนะหัวกงหัวเกียร์เนี่ยใสคลิกนะครับคันนี้สุดจะสวยสุดจะคมแล้วหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะ เมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะครับบานพงบานพับนี่สวยๆเลยคุณผู้ชม เมคอาร์ตคมชัดหมดแผงประตูสวยสดงดงามนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับหัวน็อตฝั่งแก้มนี้บอกเลยว่าคมๆเลย ภายในดีเลยนะครับสำหรับการขับขี่นะครับรีโวไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ขึ้นเบอร์1เบอร์2วนๆอยู่แบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีคุณผู้ชมการขับขี่บอกเลยว่าสบายนะครับเครื่องยนต์ดีคุณผู้ชมแล้วพวงมาลัยสวยด้วยเห็นไหมตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนระบบความปลอดภัยมาครบครันแอร์แบ็กไปครบครับผมหน้าจอเนี่ยมาพร้อม Android Auto นะครับ มาพร้อม Android Auto นี่ Apple CarPlay มาครบ ตัวแอร์บอกเลยว่าฉ่ำบอกเลยว่าเย็นนะครับ หัวกงหัวเกียร์เนี่ยใส่กิ๊กหมดนะ Eco Mode Power Mode ไปครบๆเลยคุณผู้ชม โอ้คันนี้สุด คันนี้สวย คันนี้สุด คันนี้สวยนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้ครับผม ใครที่ชอบ ใครที่สนใจนะครับ จับจองให้ทันนะครับผม สภาพดีๆ คัดเกรด A แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าหายากนะครับ นี่เห็นไหมตัวถุงคลุมทุกอย่างไปครบ พร้อมสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะสำหรับม่านบังแดดนะครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงามแน่นอน นี่ เป็นไง เก๊ะใส่ของเก๊ะใส่ของนะ มาครบๆนะครับสองชั้น สวยๆ คุณผู้ชมคันนี้ ราคาเบาด้วย 429,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอน ใครที่แบบว่าอยากได้ไว้ไปขับไปขี่ลุยเข้าส่งเข้าสวนนะครับ 429,000 คุณผู้ชม คันนี้บอกเลยว่าน่าโดนมากๆ และยางปี 2025 เลยทั้ง 4 ล้อ เอาไปใช้ยาวๆกระโหลกซุ้มล้ออย่างสวย โช้คแต้มสีโรงงานครบๆ นี่ หัวนงหัวน็อตคมกริบรอยซีลในแท้เดิมโรงงาน บังโคลนตาโลโก้ Hilux ชัดเจนครับผม คันนี้สุดแน่นอน ใครชอบ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์หลังกันเข้ามาได้นะครับ ที่ 0986276862 นะครับ หรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้เลยนะครับ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ ผมอยู่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับ บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยนั่นเองนะครับ ก็สามารถใน add ไลน์หลังมาเดี๋ยวหลังส่ง location ให้นะครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้นะครับผมแล้วสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ ก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลย คุณผู้ชมดูหัวน็อตยังไม่มีรอยแกะนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจน นี่เห็นไหมตะขงตะเข็บทุกอย่างนะรอยบุบรอยเคาะรักยงรักยิ้มไม่มีนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบหมดเลย นี่ หัวน็อตคมกริบนะครับเมคอาร์ตอย่างคมอย่างสวยนะครับคันนี้ปั๊มโลโก้โตต้านะเห็นไหมคมชัดนะครับคันนี้นี่สวยกริบเลย แล้วส่วนตัวห้องเครื่องนะครับหม้อลมเบรกสวยสดงดงามครับผม ABS แต้มสีโรงงานไปครบ ห้องเครื่องสะอาดสวยคุณผู้ชมคันนี้นะค่อนข้างที่จะใหม่นะวิ่งน้อยด้วยนะ 90,000 โลเท่านั้นนะครับคานเบ้าไฟหน้านะครับคานกลางนะ LR ไปก็ครบหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลย ฝาปิดสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบครับผม ห้องเครื่องสวยสภาพดีหม้อนงหม้อน้ำในตาโลโก้โตต้าชัดเจนพร้อมแต้มสีโรงงานไปครบเลย LR มาแบบครบเครื่องนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟแน่นครับผมตัวนี้ 29 เดือน 9 68 นะ เปลี่ยนมาแค่ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้น โอ้โห เอาไปใช้ต่อยาวๆคุณผู้ชม นี่แผ่นเพจระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตชัดเจนหมดนะ หัวกระโหลกไม่มีรอยบุบรอยเคาะนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับ ด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สายไฟท่อองท่อแอร์ทุกอย่างนะ บอกเลยว่าใหม่หมดจด คุณผู้ชมไม่เอาคันนี้จะเอาคันไหนครับผม เอาไปใช้กันคุ้มๆนะครับสำหรับแคปเตี้ยเกียร์ออโต้รอๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ได้เป็น 2.4 ตัว NT ด้วยและราคาอย่างแจ่มราคาอย่างแจ๋วนะครับ อยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้น สุดยอดของความคุ้มแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะ สามารถเอารถสไลด์นะครับไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าบริการกันแบบครบๆคุ้มๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ ไว้เจอกันใหม่แน่นอนครับผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ